สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อเรื่อง เคล็ดลับการใช้วาสลีนให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันครับ คุณทาวาสลีนทุกวัน แต่ผิวก็ยังคงเหี่ยวย่น แห้งและคัน เหมือนทะเลทราย พอตื่นเช้ามา ริมฝีปากก็แห้งผาก ผิวแตก จนถึงขั้นเลือดไหลไม่หยุดหรือเปล่าครับ สรรพคุณอันน่าทึ่งของวาสลีน เป็นเพียงคำโฆษณาเกินจริงของนักการตลาด และเป็นกลยุทธ์ของแบรนด์เท่านั้นหรือ ผมคิดว่าคำถามนี้พวกเราส่วนใหญ่คงเคยสงสัยกันมาบ้าง แค่เปิด YouTube ดู ก็เห็นใครๆ ก็บอกว่าใช้วาสลีนแล้วริ้วรอยจะหายไป แม้แต่ผู้อำนวยการคลินิกผิวหนัง ชื่อดังย่านสุขุมวิทก็ยังบอกว่าใช้วาสลีน ดังนั้นคุณก็เลยอาจจะลองซื้อวาสลีนมาใช้ดูบ้าง แต่พอมองดูกระจก ก็พบว่าผิวเนียนนุ่มขึ้นจริง แต่ริ้วรอยก็ยังอยู่ ฝ้ากระก็ยังคงเดิม ความรู้สึกหยาบกร้านก็ไม่หายไป และไม่รู้สึกเลยว่าผิวสวยขึ้น รู้สึกเหมือนโดนหลอก สับสนว่าข้อมูลไหนจริง อันไหนเกินจริง หากคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกครับ คนไข้ของผมหลายคนก็เล่าเรื่องเดียวกัน พวกเขาบอกว่าการใช้วาสลีนเป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ พวกเขาเชื่อคำบอกเล่าและใช้วาสลีนมานาน แต่ก็ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่คาดหวัง เลยรู้สึกผิดหวังอย่างมาก บางคนถึงกับยอมแพ้ โยนวาสลีนทิ้งถังขยะ และสาบานว่าจะไม่ใช้อีก แต่ว่านะ คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่ครับ วาสลีนไม่ได้ไร้ประโยชน์ ปัญหาคือเราเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักการทำงานของวาสลีนบนผิว และนำไปใช้แบบผิดๆ จริงๆ ครับ วาสลีนอย่างเดียวไม่สามารถลบริ้วรอย หรือทำให้ผิวขาวขึ้นได้ หากต้องการเห็นผลต้องรู้จักการผสมผสานและวิธีการใช้ที่ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้ผมในฐานะแพทย์ผิวหนังที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีจะมาบอกให้คุณทราบโดยตรง ว่าวาสลีนคืออะไรกันแน่ ทำไมบางคนถึงชื่นชมอย่างมาก ในขณะที่บางคนกลับตำหนิ ข้อผิดพลาดทั่วไปที่ทำให้ประสิทธิภาพของวาสลีนลดลงคืออะไร และที่สำคัญที่สุดจะเปลี่ยนวาสลีนกระปุกละไม่กี่สิบบาท ให้กลายเป็นเครื่องสำอางชั้นเลิศได้อย่างไร เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่ผิดหวังอีกต่อไป และจะสามารถใช้วาสลีนดูแลผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งประหยัดเงินได้อีกด้วย หากคุณอยากมีผิวที่เต่งตึง และสดใสเหมือนตอนเป็นหนุ่มสาว โดยไม่ต้องเสียเงินเป็นล้านๆ ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ และช่วยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณด้วย ผมจะอ่านทุกความคิดเห็นอย่างละเอียดและตอบกลับครับ การจะใช้วาสลีนให้ถูกวิธีนั้น ก่อนอื่นต้องรู้ว่าวาสลีนคืออะไร เครื่องสำอางหลายชนิด วางขายไม่ถึงปีก็เลิกผลิตไป แต่วาสลีนอยู่มานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว และเป็นเครื่องสำอางที่หาซื้อได้ทั่วไปทุกที่ในโลก สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ถ้ายิ่งรู้เหตุผลว่าทำไมวาสลีนถึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ก็จะยิ่งสนุกขึ้นไปอีก คุณรู้จักครีมลาแมไหมครับ ถ้าดูส่วนประกอบของครีมลาแม จะเห็นว่ามี mineral oil และปิโตรเลียมเจลลี่ ซึ่งส่วนประกอบหลักของวาสลีนก็คือปิโตรเลียมเจลลี่นั่นเอง นั่นหมายความว่าแม้แต่ในครีมราคาแพงก็มีส่วนผสมเหมือนกับวาสลีน แต่ครีมละแม้ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร ราคาสูงถึงหลายหมื่นบาท แต่วาสลีนหนึ่งกระปุกราคาแค่หลักสิบ สามารถใช้ได้ทั้งปี ราคาต่างกันเป็นพันเท่าเลยนะครับ นอกจากนี้วาสลีนยังถูกใช้ในโรงพยาบาลอย่างแพร่หลาย หลังการทำเลเซอร์หรือคลื่นความถี่วิทยุผิวอาจจะบอบบางและแห้งชั่วคราว การทาวาสลีนในตอนนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวและให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก เนื่องจากผิวหลังทำหัตถการจะระคายเคืองง่าย วาสลีนจึงเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะมีการระคายเคืองต่ำ นอกจากนี้เมื่อผิวหนังฉีกขาดหรือมีบาดแผล วาสลีนก็มักถูกนำมาใช้ในการทำแผล เพราะวาสลีนจะสร้างกรอบป้องกันไม่ให้บริเวณที่บาดเจ็บแห้ง ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น และยังป้องกันการติดเชื้อจากฝุ่นละออง ด้วยสรรพคุณมากมายและราคาที่ถูกแสนถูกนี้เอง วาสลีนจึงเป็นเครื่องสำอางที่ได้รับความรักและขายดีราวกับเป็นตำนานมานานหลายร้อยปีทั่วโลก กลับมาที่เรื่องผลลัพธ์ด้านความงามของผิวกันต่อ ทำไมใช้วาสลีนแล้วริ้วรอยไม่หายไป เหตุผลก็คือ วาสลีนทำหน้าที่เพียงแค่สร้างกรอบป้องกันความชุ่มชื้น เพื่อกักเก็บน้ำไว้ในผิวเท่านั้น ผิวของเราจริงๆแล้วมีความต้องการพื้นฐานสองอย่าง อย่างแรกคือการเติมน้ำ นั่นคือการเติมความชุ่มชื้น และสารอาหารที่ขาดหายไปเนื่องจากอากาศแห้งไวที่เพิ่มขึ้น หรือผิวที่เสียหาย อย่างที่สองคือการสร้างกรอบป้องกันความชุ่มชื้น นั่นคือการปกป้องไม่ให้ความชุ่มชื้นที่มีอยู่แล้ว ในผิวระเหยอออกไป ลองจินตนาการดูนะครับ หากเติมน้ำเพียงอย่างเดียว แต่ไม่สร้างกรอบป้องกัน ก็เหมือนกับการรดน้ำในกระถางที่มีรูรั่ว ไม่ว่าจะรดน้ำมากแค่ไหน น้ำก็จะไหลออกไปหมด ในทางกลับกัน หากให้ความชุ่มชื้นอย่างเดียวแต่ไม่เติมน้ำ ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้โดยไม่รดน้ำ ทั้งสองกรณีผิวก็จะยังคงแห้งและเกิดริ้วรอย ดังนั้นโดยทั่วไปแล้ว ครีมจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือ กลุ่มที่เติมความชุ่มชื้น วิตามิน และสารอาหารให้กับผิว ครีมที่มีส่วนผสมของกลีเซอรีน คือตัวอย่างหนึ่ง กลุ่มที่สองคือ กลุ่มที่สร้างกรอบป้องกันเพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น ซึ่งก็คือวาสลีนที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่เอง ทุกคนครับจำผิวที่เต่งตึงและเรียบเนียนตอนหนุ่มๆได้ไหมครับ ตอนนั้นต่อให้อากาศจะแห้งหรือเจอแดด ผิวก็ยังสวยอยู่เสมอ คิดถึงช่วงเวลานั้นกันใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลไป ผมจะบอกวิธีกลับไปมีผิวเหมือนตอนนั้นให้ครับ ตอนที่เรายังหนุ่มสาว ผิวของเราสามารถสร้างความชุ่มชื้นได้เองเป็นอย่างดี เพราะต่อมไขมันทำงานอย่างแข็งขัน และชั้นไขมันตามธรรมชาติบนผิวหนังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ ทำให้ผิวเต่งตึงและเรียบเนียนอยู่เสมอ แม้จะไม่ได้ทาอะไรเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปและอายุมากขึ้น การผลิตส่วนผสมให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาตินี้จะช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ปริมาณกรดไฮยาลูรอนิกในผิวลดลง และต่อมไขมันก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม ทำให้ผิวค่อยๆสูญเสียความสามารถในการกักเก็บความชุ่มชื้น ตั้งแต่นั้นมาผิวก็เริ่มแห้งกร้าน เกิดริ้วรอย และรู้สึกตึงหลังล้างหน้า เคยรู้สึกตึงแบบนี้กันใช่ไหมครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เมื่อร่างกายแก่ตัวลง มันจะไม่สามารถสร้างส่วนผสมให้ความชุ่มชื้นจากภายในได้เอง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเติมความชุ่มชื้น และกักเก็บความชุ่มชื้นจากภายนอกควบคู่กันไป มิฉะนั้น ผิวจะบางลงเรื่อยๆ หย่อนคล้อยง่าย ขาดความยืดหยุ่น และแก่เร็วขึ้น จนดูแก่กว่าอายุจริงมาก มีคนไข้ของผมคนหนึ่งก็อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกัน เขาไม่ได้ให้ความชุ่มชื้น และกักเก็บความชุ่มชื้นมาหลายปี อายุแค่ สี่สิบ กว่าๆแต่ดูเหมือนคนอายุ ห้าสิบ กว่า ผิวหนังคือสัญญาณที่บ่งบอกอายุได้ชัดเจนที่สุด เมื่อขาดความชุ่มชื้น ผิวก็จะกลายเป็นเหมือนต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวเพราะขาดน้ำ และนี่คือเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมต่อให้ใช้วาสลีนมากแค่ไหน ริ้วรอยก็ไม่หายไป ผมไม่ได้พูดเรื่องที่ไม่มีมูลความจริง หรือว่าวาสลีนกำลังถูกฟ้องร้องนะครับ นี่เป็นความจริงที่สามารถยืนยันได้จากรายการส่วนผสมที่ไม่ซับซ้อนของวาสลีนเอง วาสลีนไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวโดยตรง มันเพียงแค่สร้างกรอบป้องกันบนผิว เพื่อป้องกันไม่ให้ความชุ่มชื้นระเหยอออกไปเท่านั้น ไม่ได้ช่วยเติมความชุ่มชื้น ดังนั้นจึงต้องใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นเสมอ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด ตรงนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ต่อจากนี้ผมจะอธิบายอย่างละเอียด ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับการใช้วาสลีนที่แทบไม่มีใครเคยบอกมาก่อน ดูเผินๆอาจจะซับซ้อน แต่จริงๆแล้วง่ายมาก และทำตามได้ไม่ยาก เหมาะกับการทำทุกวัน ลองใช้วาสลีนร่วมกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ดูนะครับ ผมจะบอกสูตรผสมทองคำสี่อย่าง ที่เมื่อใช้ร่วมกับวาสลีนแล้ว จะช่วยลดริ้วรอยและชะลอวัยได้อย่างดีเยี่ยม อย่างแรกคือ การผสมผสานระหว่างวาสลีนกับกรดไฮยาลูรอนิก และกลีเซอรีน สองส่วนผสมนี้เป็นส่วนผสมที่จำเป็นอย่างยิ่งในผลิตภัณฑ์ ให้ความชุ่มชื้นในปัจจุบัน อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ครีมแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้น และอีกกลุ่มหนึ่งสร้างเกราะป้องกัน ซึ่งกรดไฮยาลูรอนิกและกลีเซอรีน ถือเป็นดาวเด่นในกลุ่มให้ความชุ่มชื้น กรดไฮยาลูรอนิกทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำขนาดเล็ก มีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึงพันเท่า เมื่อทาลงบนผิว มันจะดึงความชุ่มชื้นจากสภาพแวดล้อม และจากภายในผิว ทำให้ผิวเต่งตึงขึ้นทันที กลีเซอรีนทำหน้าที่เหมือนถังเก็บน้ำที่แข็งแรง ดึงความชุ่มชื้นจากอากาศมาเก็บไว้ที่ชั้นหนังกำพร้า ทำให้ผิวชุ่มชื้นอยู่ได้แม้ในสภาพอากาศที่แห้ง ดังนั้นเมื่อใช้สองอย่างนี้ร่วมกัน จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้อย่างรวดเร็ว และคงความชุ่มชื้นได้ยาวนาน แต่ถ้าทาแค่เซรั่มไฮยาลูรอนิกหรือกลีเซอรีนอย่างเดียว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาความชุ่มชื้น ก็จะระเหยไป และผิวก็จะกลับมาแห้งอีกครั้ง ในทางกลับกัน ถ้าทาแค่วาสลีนอย่างเดียว ผิวก็จะขาดความชุ่มชื้น และไม่เต่งตึง ดังนั้นจึงต้องใช้ร่วมกันเสมอ ก่อนอื่นให้ทาเซรั่มหรือครีมที่มีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิกหรือกลีเซอรีนเพื่อเติมความชุ่มชื้น และสารอาหารให้ผิว จากนั้นทาวาสลีนบางๆทับลงไปเพื่อสร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื้น ไม่ให้ความชุ่มชื้นระเหยออกไป เซรั่มให้ความชุ่มชื้นแบบนี้ หาซื้อได้ง่ายมากในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าอย่างวัตสันหรือบูธ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง Lazada หรือ Shopee ก็สามารถซื้อได้ทันทีราคาก็ไม่แพง เริ่มต้นที่หลักร้อยบาท ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงเลยครับ ของแพงก็เหมือนกัน อย่าหลงเชื่อโฆษณา แค่ทำตามที่ผมบอก รับรองว่าผลลัพธ์จะแตกต่างอย่างแน่นอน ลองทำดูนะครับ สูตรผสมสุดยอดที่ สอง คือ เรตินอล นี่ก็เป็นเครื่องสำอางที่ทาบนผิวโดยตรง เรตินอลเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน เอ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นมาตรฐานทองคำในการชะลอวัยมาอย่างยาวนาน เหตุผลก็เพราะว่ามันมีกลไกการทำงานโดยตรงกับเซลล์ผิว เรตินอลช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และในขณะเดียวกันก็กระตุ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้ผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินเพิ่มขึ้น โปรตีน สอง ชนิดนี้ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างค้ำจุนผิว ในแต่ละปีคอลลาเจนจะลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีคอลลาเจนจะเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของตอนหนุ่มสาว ลองนึกภาพดูสิครับว่าตอนอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีคอลลาเจนจะเหลือน้อยแค่ไหน ดังนั้นจึงต้องเสริมจุดอ่อนนี้ด้วยเรตินอลเพื่อให้โครงสร้างผิวแข็งแรง ผิวเรียบเนียนและกระชับ และริ้วรอยลดลง นอกจากนี้เรตินอลยังช่วยลดเลือนฝ้า กระ และรอยสิว ทำให้สีผิวสม่ำเสมอ เพื่อผิวที่สุขภาพดีและเรียบเนียน แต่เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูง เรตินอลจึงเป็นส่วนผสมที่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง หากใช้ผิดวิธีอาจทำให้ผิวลอก แดง แสบ หรือแม้กระทั่งเกิดสิวผดได้ โดยเฉพาะคนที่มีผิวแพ้ง่าย หรือเกราะป้องกันผิวอ่อนแอตามวัย จะเกิดการระคายเคืองได้ง่ายกว่า ดังนั้นสำหรับผู้ที่เริ่มใช้ครั้งแรก ควรเริ่มจากความเข้มข้นต่ำๆ และเว้นระยะห่างในการใช้ พร้อมกับใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปลอบประโลมและฟื้นฟูผิวควบคู่ไปด้วย และนี่คือช่วงเวลาที่วาสลีนจะเปล่งประกาย หลังจากทาเรตินอลแล้ว ให้ทาวาสลีนบางๆทับ จะเกิดเกราะป้องกันความชุ่มชื้นบนผิว ซึ่งจะช่วยป้องกันการระเหยของน้ำ ซึ่งจะช่วยลดสาเหตุหลักของผลข้างเคียงจากเรตินอล นั่นคือความแห้งและการหลอกของผิว นอกจากนี้วาสลีนยังช่วยบรรเทาอาการแสบ และช่วยให้เรตินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นลึกได้ดีขึ้น โดยไม่ทำให้ผิวทำงานหนักเกินไป ดังนั้นจึงสามารถคงประสิทธิภาพในการชะลอวัยไว้ได้ ในขณะที่ดูแลผิวให้ชุ่มชื้น และสบาย ผลิตภัณฑ์เรตินอลก็หาซื้อได้ง่ายในประเทศไทยเช่นกัน สามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตสัน ห้างสรรพสินค้า ร้านขายเครื่องสำอาง หรือใน Lazada และ Shopee ราคาก็ไม่แพงมาก มีผลิตภัณฑ์ที่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยบาทขึ้นไป สูตรผสมสุดยอดที่ สาม คือไนอาซินาไมด์ นี่คือรูปแบบหนึ่งของวิตามิน บี สาม ที่ละลายในน้ำได้ ซึ่งมีผลในการปรับปรุงกรอบป้องกันผิวที่ผ่านการวิจัยและพิสูจน์มาอย่างยาวนาน ไนอาซินาไมด์มีชื่อเสียงในด้านการให้ผลลัพธ์หลายอย่างพร้อมกัน เช่น ควบคุมการผลิตไขมัน กระชับรูขุมขน ลดรอยแดง ยับยั้งการอักเสบ และปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์เซราไมด์ซึ่งเสริมสร้างความสามารถในการให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิว ทำให้เมื่อเวลาผ่านไป ผิวจะมีสุขภาพดีและแข็งแรงขึ้น โดยไม่มันเยิ้มสำหรับคนผิวมันหรือเป็นสิวง่าย นี่เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยมาก เพราะช่วยควบคุมความมัน และลดความเสี่ยงของการอุดตันของรูขุมขนไปพร้อมกัน การทาไนอาซินาไมด์ก่อนแล้วตามด้วยวาสลีนบางๆ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเป็นสองเท่า ไนอาซินาไมด์จะทำหน้าที่ควบคุมความมันและต้านการอักเสบ และทำให้ผิวกระจ่างใส ในขณะที่วาสลีนจะสร้างกรอบป้องกันความชุ่มชื้นเพื่อกักเก็บน้ำและสารอาหารไม่ให้ระเหยออกไป ด้วยเหตุนี้ความมันวาวที่มากเกินไปจะลดลง และผิวจะชุ่มชื้นในขณะที่สมดุลของน้ำและน้ำมันคงที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีประโยชน์มากสำหรับผิวผสมที่แห้ง และลอกจากการใช้ยารักษาสิว แต่สำหรับคนผิวมันหรือเป็นสิวง่าย ควรระมัดระวังในการใช้วาสลีน หากมีไขมันบนผิวอยู่แล้ว การทาวาสลีนมากเกินไป อาจทำให้รูขุมขนอุดตัน และสิวแย่ลงได้ วาสลีนช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น แต่ในขณะเดียวกันก็กักเก็บน้ำมันและไขมันไว้ด้วย ดังนั้นหากทาหนาๆบริเวณที่มีความมันมาก อาจทำให้เกิดปัญหาผิวได้ ดังนั้น หากคุณมีผิวมันหรือเป็นสิวง่าย ควรทาบางๆ เฉพาะบริเวณที่แห้งเท่านั้น ไม่ใช่ทั่วทั้งใบหน้า สุดท้ายคือ สูตรผสมที่หอมหวาน เมือกหอยทาก เป็นส่วนผสมที่พบได้บ่อยในเครื่องสำอางของไทย มีอยู่ในผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด เช่นครีม มาสก์หน้า และแอมพูล เมือกหอยทากอุดมไปด้วยอะลันโทอินที่ช่วยปลอบประโลมผิวและลดการอักเสบ ไกลโคซามิโนไกลแคนที่ช่วยปกป้องความชุ่มชื้น และเปปไทด์ธรรมชาติที่ช่วยในการฟื้นฟูผิว ดังนั้นจึงไม่เพียงแต่ให้ความชุ่มชื้น แต่ยังมีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูบาดแผลเล็กๆ ลดรอยแผลเป็นจากสิวและรอยดำ และปรับปรุงความยืดหยุ่นของผิว การทาแอมพูลหรือครีมเมือกหอยทาก จะช่วยเติมสารอาหารให้ผิวอย่างเต็มที่ การทาวาสลีนบางๆทับลงไป จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเป็นสองเท่า วาสลีนจะกักเก็บสารอาหารจากเมือกหอยทากไว้ในผิว และป้องกันการระเหยของน้ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้ความชุ่มชื้น และฟื้นฟูผิวตลอดคืน การผสมผสานนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ผิวที่ลอกเป็นขุยหลังการใช้เรตินอล หรือการผลัดเซลล์ผิว และผิวในช่วงเปลี่ยนฤดู แค่ทำไม่กี่ครั้ง ก็จะรู้สึกได้ว่าผิวนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รอยแดงหรือรอยแตกจะลดลง และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว กล่าวคือ เมือกหอยทากและวาสลีนเป็นคู่หูที่แข็งแกร่งที่ช่วยทั้งบำรุง และฟื้นฟูผิวไปพร้อมๆกัน เป็นเหมือนผู้ช่วยชีวิตที่ดูแลผิวที่อ่อนแออย่างอ่อนโยน นอกจากสูตรผสมทองคำสี่อย่างที่ผมเพิ่งพูดไป ผมจะบอกสูตรตลับที่ผมใช้บ่อยๆอีกหนึ่งอย่าง แม้ว่าผมอาจจะเสี่ยงต่อการเสียอาชีพ แต่ผมก็จะบอกโดยไม่ลังเล ให้คุณลองผสมครีมให้ความชุ่มชื้นทั่วไป สาม ส่วนกับวาสลีนหนึ่งส่วนดูนะครับ สูตรนี้จะช่วยให้ครีมให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ในขณะที่วาสลีนจะสร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื้น ทำให้สามารถดูแลผิวได้อย่างครอบคลุมมากขึ้น และผิวจะนุ่มและชุ่มชื้นยาวนานขึ้นมาก ผมได้แนะนำวิธีนี้ให้กับคนไข้ที่ต้องทนทุกข์กับผิวแห้งมานานหลายปี เพียงไม่กี่สัปดาห์ก็รู้สึกได้ว่าผิวไม่ลอกเป็นขุย และแม้กระทั่งริ้วรอยเล็กๆ ก็ค่อยๆจางลง วิธีผสมนี้สะดวกมาก เพราะไม่จำเป็นต้องทาผลิตภัณฑ์หลายชั้นแยกกัน ทาเพียงครั้งเดียวก็ได้ผลลัพธ์สองเท่า ต่อไปคือปัญหาเรื่องเวลาในการใช้ การใช้วาสลีนผิดเวลาก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ไม่เห็นผล คุณทาวาสลีนในตอนเช้าบ่อยไหมครับ ถ้าใช่ ควรลดการใช้บนใบหน้าลง ในตอนกลางวัน มีแสงแดดและฝุ่นละอองมาก การทาวาสลีนจะทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะและไม่สบายตัว และยังทำให้ฝุ่นเกาะติดผิวได้ง่าย ยิ่งทำให้หน้าสกปรก และเกิดสิว หรือการอักเสบจากการระคายเคืองได้ง่าย ในตอนเช้าควรทาแค่ครีมให้ความชุ่มชื้นบางๆก็พอ ในทางกลับกัน ช่วงเวลาทองที่ดีที่สุดในการใช้วาสลีน คือตอนกลางคืน หลังจากล้างหน้าให้สะอาดในตอนเย็น ให้ทาเซรั่มหรือครีมที่มีส่วนผสมให้ความชุ่มชื้นอย่างกรดไฮยาลูรอนิกหรือกลีเซอรีนก่อน แล้วทาวาสลีนบางๆทับลงไป เหมือนกับการมาร์กหน้า ในขณะที่เรานอนหลับ ร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู ดังนั้นหากรักษาความชุ่มชื้นไว้ในตอนนี้ ความยืดหยุ่นของผิวจะกลับคืนมา และผิวจะเต่งตึง และเรียบเนียนขึ้นมาก อีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆ ที่ผมจะบอกคือ อย่าใช้วาสลีนแค่บนใบหน้า แต่ให้ลองทาบริเวณอื่นด้วย อันดับแรกคือลำคอ คอเป็นบริเวณที่เกิดริ้วรอยได้ง่ายมาก และอาจเกิดเร็วกว่าใบหน้าเสียอีก หลายคนดูแลผิวหน้าอย่างพิถีพิถัน แต่กลับลืมเรื่องคอ แต่ถ้าผิวคอเหี่ยวย่นและหย่อนคล้อย ก็จะทำให้ดูไม่แจ๋จุงได้ เช่นเดียวกับผิวหน้า ให้ทาครีมให้ความชุ่มชื้นก่อนแล้วทาวาสลีนบางๆทับเพื่อสร้างเกราะป้องกัน ส่วนที่สองคือข้อศอก ส้นเท้า และหัวเข่า บริเวณเหล่านี้ผิวจะหนาและต้องรับแรงกดและแรงเสียดสีบ่อยครั้ง ทำให้แห้งกร้านและแตกได้ง่าย โดยเฉพาะในฤดูหนาว ส้นเท้าแตกอาจทำให้รู้สึกแสบและเจ็บปวดได้ เพื่อป้องกันปัญหานี้ ควรทาวาสลีนไว้ล่วงหน้า ถ้าใช้หลังจากแตกแล้วจะสายเกินไป ต้องใช้ล่วงหน้าเพื่อให้ผิวนุ่มและไม่เกิดรอยแตก สำหรับบริเวณเหล่านี้ ให้ทาวาสลีนหนาหน่อยแล้วสวมถุงเท้าหรือพันผ้าไว้ตลอดคืน จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ส่วนที่สามที่พิเศษคือ ริมฝีปากและรอบจมูก โดยเฉพาะริมฝีปากที่มักจะแตกง่ายในฤดูที่อากาศแห้ง การทาวาสลีนที่ริมฝีปากในตอนกลางวันก็ดี แต่ตอนกลางคืนก็ต้องทาด้วย ตลอดทั้งคืน ผิวริมฝีปากจะฟื้นตัว และกลับมานุ่มในเช้าวันรุ่งขึ้น บริเวณรอบจมูก ทาบางๆก็เพียงพอแล้ว สำหรับคนที่ข้างจมูกหรือมุมปากแห้ง และแสบจากการใช้ยารักษาสิวหรือยาทาที่แรงๆ แค่ทาวาสลีนเล็กน้อย ก็จะช่วยปลอบประโลมได้ทันที พอพูดถึงเรื่องนี้ทำให้นึกถึงคนไข้ของผมคนหนึ่ง เป็นคุณป้าอายุ หกสิบแปด ปี ตอนที่มาพบผมครั้งแรก ผิวทั่วร่างกายแห้ง และหยาบกร้านมาก โดยเฉพาะบริเวณแขนและน่องที่อาการหนัก ท่านบอกว่าเวลาใส่เสื้อไหมพรมในฤดูหนาว ผิวจะแสบเมื่อเสียดสีกับผ้า และเวลาส่องกระจกก็ไม่อยากเห็นริ้วรอยบนใบหน้าที่มากมาย นอกจากนี้ท่านยังไม่มีเงินทำศัลยกรรมหรือซื้อเครื่องสำอางราคาแพง ผมจึงได้แนะนำวิธีใช้วาสลีนให้ท่านทราบ คือหลังจากอาบน้ำในตอนเย็นและเช็ดตัวให้แห้ง ให้ทาโลชั่นบำรุงผิวตามปกติแล้วทาวาสลีนบางๆทับอีกชั้น ตอนแรกท่านบอกว่ารู้สึกเหนียวโหนอะนะทำให้นอนไม่สบาย แต่พอผ่านไปไม่กี่วันก็ชิน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่ามาก เพียงสัปดาห์เดียว คุณป้าท่านนั้นโทรมาหาผมแล้ว บอกว่าผิวแห้งน้อยลง และอาการคันและแสบก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากนั้นเพียง สาม สัปดาห์ ไม่เพียงแต่ผิวจะนุ่มขึ้นอย่างมาก แต่บริเวณที่มีริ้วรอยที่แขนก็กลับมายืดหยุ่น และดูกระจ่างใสขึ้น แม้กระทั่งผิวที่คอและไหล่ก็มีสีที่สม่ำเสมอขึ้น ทำให้โดยรวมแล้วดูอ่อนกว่าวัยมาก ครอบครัวของท่านก็ชมว่าคุณป้าดูแก่ขึ้นเป็นสิบปี คุณป้าท่านนั้น ยิ้มและจับมือผมไว้แน่นแล้วพูดว่า ไม่เคยคิดเลยว่าวาสลีนราคาไม่กี่สิบบาทจะให้ผลดีขนาดนี้ วาสลีนหรือสูตรผสมที่ผมเพิ่งพูดไปนั่นดีจริงๆ แต่ผลลัพธ์จะปรากฏมากน้อยแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเอง อย่าคาดหวังแค่สิ่งที่ทาบนผิวแล้วละเลยพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะเน้นคือการนอนหลับ ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงเวลาทองที่ผิวจะฟื้นฟูตัวเอง ดังนั้นหากนอนดึกเป็นประจำ ผิวจะไม่มีเวลาฟื้นฟูเพียงพอ ทำให้หมองคล้ำและเกิดริ้วรอยได้ง่าย ดังนั้นต้องนอนเร็วและนอนให้เพียงพอ เพื่อให้ครีม หรือวาสลีนทุกชนิดแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ นิสัยที่สองคือการออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆในยิม แค่ออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินทุกวัน โยคะ หรือยืดเส้นยืดสาย ก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ทำให้สารอาหารไปถึงผิวได้ดีขึ้น ผลลัพธ์คือผิวจะมีเลือดฝาดและยืดหยุ่น คนไข้ของผมที่อายุเกิน หกสิบ ปีหลายคน แค่ไปเดินเล่นตอนเช้าเป็นประจำสองเดือน ผิวก็สว่างและเต่งตึงขึ้นมาก นิสัยที่สามคือการลดความเครียด เมื่อความเครียดสะสม ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงขึ้น ทำให้ผิวแย่ลงและเกิดสิวฝ้าได้ง่ายขึ้น ดังนั้นในหนึ่งวันควรมีเวลาพักผ่อนอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือแค่นั่งหายใจเข้าลึกๆไม่กี่ครั้ง อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์นั้นยิ่งใหญ่มาก สุดท้ายคือการรักษาความสะอาดของผิว ควรล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยนวันละสองครั้ง และหลีกเลี่ยงการล้างหน้าบ่อยเกินไป เพราะจะทำให้น้ำมันตามธรรมชาติของผิวหายไป โดยเฉพาะหลังกลับจากข้างนอก ต้องล้างฝุ่นออกให้สะอาดแล้วทาครีมให้ความชุ่มชื้น และทาวาสลีนทับเพื่อสร้างกรอบป้องกัน จึงจะเห็นผลอย่างเต็มที่ นอกจากการใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบแล้ว พฤติกรรมการกินในแต่ละวันก็ส่งผลต่อผิวอย่างมาก ต่อให้ทาวาสลีนเป็นประจำ แต่ถ้าภายในขาดสารอาหาร ผิวก็สวยได้ไม่นาน อย่างแรกคือน้ำ ผิวก็เหมือนต้นไม้ ถ้าขาดน้ำก็จะแห้งเหี่ยวอย่างแน่นอน ควรดื่มน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวัน โดยแบ่งดื่มตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะตอนเช้า ควรปลุกร่างกายด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว และเติมความชุ่มชื้นตั้งแต่เริ่มต้น ต่อมาคืออาหารที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนและวิตามิน สามารถเสริมได้จากปลาแซลมอน หนังปลา น้ำต้มกระดูก ถั่วเหลือง และสาหร่ายทะเล สิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง นอกจากนี้วิตามินซีในส้ม กีวี และสตรอเบอรี่จะช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน และวิตามิน อี และวิตามิน บี เก้า จะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันไม่ให้อนุมูลอิสระทำร้ายผิว อีกสิ่งสำคัญคือการลดน้ำตาลและของทอด น้ำตาลทำให้เกิดกระบวนการไกลเคชัน ซึ่งทำลายคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอยเร็วขึ้น และของทอดมันๆ จะเพิ่มการอักเสบทำให้ผิวหมองคล้ำ แทนที่จะดื่มน้ำอัดลมหรือกินขนม ลองเปลี่ยนเป็นผลไม้สด ชาสมุนไพร หรือถั่วเปลือกแข็งดูนะครับ หากไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ให้จำหลักการเพียงข้อเดียว ยิ่งกินผัก ผลไม้และปลามากเท่าไหร่ ผิวก็จะยิ่งสุขภาพดีขึ้นเท่านั้น ตอนนี้คงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมใช้วาสลีนแล้วไม่ได้ผล คืนนี้ลองทำตามวิธีที่ผมบอกดูนะครับ แม้จะเป็นเครื่องสำอางราคาถูก แต่ถ้าใช้อย่างถูกวิธี ก็สามารถให้ผลลัพธ์ที่ไม่แพ้เครื่องสำอางแบรนด์ดังราคาเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลยครับ ผมบอกเล่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แม้ว่าผมอาจจะสูญเสียอาชีพไปบ้าง แต่ด้วยความรักที่มีต่อทุกคน ผมจึงอยากจะแบ่งปัน พวกเราที่อายุ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ควรรู้ไว้ ว่าการทำให้ตัวเองสวยขึ้นนั้น ไม่เคยมีคำว่าสาย และถ้ามีความรู้ก็ไม่จำเป็นต้องแพงเลย หากคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำวิดีโอดีๆต่อไป หากมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไร สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบด้วยตัวเอง ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แค่ฟังก็รู้สึกสวยแล้วครับ